จบสัปดาห์แรกเปิดเงินรางวัลวอลเลย์บอลหญิงไทยในศึกเนชั่นลีก 2025 วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จบภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์แรก ที่กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ทำผลงานชนะ 1 และแพ้ 3 นัด หลังเกมส่งท้ายเป็นฝ่ายเอาชนะฝรั่งเศสทำให้รั้งอันดับ 15 ของตารางคะแนน พร้อมกันนี้ตามเงื่อนไขของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ที่จะมีการมอบเงินรางวัลให้กับทีมชนะในรอบแรก จะได้ 9,500 เหรียญสหรัฐอเมริกาประมาณ 310,000 บาท และทีมแพ้จะได้รับ 4,250 เหรียญสหรัฐอเมริกา ประมาณ 138,000
บาท
จากผลงานของทีมลูกยางสาวไทย ในรอบแรกที่เก็บชัยชนะ 1 นัด และแพ้ 3 นัด ทำให้ได้รับเงินรางวัลรวมทั้งหมด 22,250 เหรียญสหรัฐอเมริกา ประมาณ 727,000 บาท สำหรับทัพนักตบสาวทีมชาติไทย จะได้พัก1สัปดาห์ก่อนที่จะเดินทางไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สนามที่ 2 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ในวันที่ 18 มิถุนายน 2568